อาฟังทางลองหนูลงสิลองเรื่องพระพุทธเจ้าให้ฟังเด้อแม่เด้อ
อันนี้แล้วแม่แห้งมัก
เอาแม่จะฟังก่อนนี่ตัว
โอ้ยแต่ใดใดมาจะโดนแล้วว่าท่านได้ยินผู้ใดล่ำให้ฟังบาดนี้สิมีหมอลำหนูลงแล้วมาล่ำให้ฟังประวัติพระพุทธเจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะแม่เอาฟังเด้อแม่เด้อ โอ้ย ละน้อ เดือนเอ้ยเดือนไงแกงแสงงามงามเสียผาคาม พวกสะพุทธไทยเฮาให้เข้าวัดฟังธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเฮาสิได้ อยู่สบายเสียหายหอนละแม่ลาอยู่เย็นผู้ฟังเออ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  เออ โอ้ยนอ น้อยนอ โอ้ยโอ้ยละนา พี่น้องเอ๋ยสาธุเด้อข้าจะพรรณนาเรื่องในผสมมาสมโพธิโปรดให้พวกพี่น้องฟังแจ้งว่าทั่วถึงครั้งหนึ่งนั้นองค์พระพุทธเจ้าเสวยลาดโพธิสัตว์ในดุสิตนครลาดเขตแดนแม่นเจ้าโพธิสัตว์ไปเข้าคันทองเอ้ย คันทองเอ้ยคันทองแม่ นางมายาเทียงเทเป็นแก้วว่าแม่เมืองอยู่เขตเบื้องเมืองใหญ่กรุงกะบินอยู่ในดินอินเดียต่อมาทุกวันนี้พอดีได้สิบเดือนทศมาสองค์พระบาทแจ่มเจ้า เนายังว่าห่มหังพระแม่ยังจับเหนียวนางหางทั้งพระขันทรงขับเรายืนนอบืนจ้องทั้งสองข้างบริวารลุ่มซอยนางประสูติลูกน้อยลงไตดอกคมหัง ออกแล้วตั้งตนอย่างเกียรติทนเกียรติจากคนธรรมดาแด่ก้าวมาโดยย่อพ่อเจริญไว้ขึ้นเจ็ดปีเปืองปีนสินประกอบรอบลูกเรียนใดจะวองไว้ ทุกสิ่งใดเลียนเวทเวียสาพระมารดาไต่ป่า แต่พยังเยาหน่อยมีแม่นมคอยเลี้ยงบำรุงเอ้ยทุกเสา คาม พี่น้องเอ๋ยศีลประเสริฐเลิศล้ำพระองค์กาว่าเก่งหานอายุท่านสิบหกขวบปีครบมาบรรจบปีหนเลขทูไว้นอไข่สีกะจังมีน้ำเอิญนากุมารเอ้ย กุมารเอ้ยวาสีธาตุสีสุโธธิราชเจ้า เป็นเงาเจ้าพ่อคิงทุกสิ่งพร้อมอาภิเษกชายานั่งพิมพาเป็นเมียผู้พระองค์ลงตั้งคิดแต่ปังหลังใดเป็นเมียมาหลายชาติพระศรีธาตุเราเริ่มเติมตั้งว่าแต่งงานพร้อมพวกบ้านสนมหมู่สว่างนั่งสนมกำนั้นแพทย์พามดอกน้ำเลี้ยงเสียงชโยพร้อมเสียงสยโยพร้อมโฮแซวโกงสนานนางพิมพาแก้มตนเทียมข้างเจ้านางเฮียงกำไฟเบื้องพระศรีธาตุนอคนดีได้มีงานสมรสคืนเข่งละเบ่งเบื้องเช้าเมืองกับมีนาลาชาเสวยลาดอำนาจพระแกนเงาเลือสะท้อนว่าเดืองดิน เมื่อดึงดินอยากไปเที่ยวสมสวนกวนเอาวอกับรถแต่งเตรียมเทียมมาพาเอานายสันเขาสมสวนส่วนพูดเทวทูตนั้นอยู่ข้างทางเจ้าว่าดวงเดินเทวทูตนั้นเอิ้นว่าคนแก่น้อยเจ็บตายองค์พระไทยทรงคิดใส่ต้นพระองค์เจ้า จังว่ากลุ่มโนมานสาว โอ้ย จังว่ากลุ่มโนมานเศร้า เสียใจเอ้ย เสียใจเอ้ยไปทุกทีเกิดมาในชาตินี้บ่มีมุมเจ้าแก่ตายแล้วจังย้ายลดแลนภาษี ไปเห็นลือสีพระทวดเทวดาแสงเผาแยงดูแล้วบ่มีแนวสีมา เกี่ยวสั่งให้ลดแลนเลี้ยวเคลื่อนเข้าว่าสู่กรุงแล้วจังเข้าสู่มุงนอนกอดนั่งพิมพา ทางละหุนบทตาได้อยู่ทรงดอกเทียมคางนางสนมแสนสันงานพระองค์ใน ควงบำเลอหลวงแขนตนตนเงานอพุทโธ ตื่นแล้วโยหมอบซองมองลิงเห็นผู้หญิงนอนหงายปล่อยนมนอป่าสินล้างคนคือกินน้ำควนค้างสะเพอปวง พี่น้องเอ๋ยล้างคนเป็นหกห่วงกองคนอยู่ยังใหญ่ คือดังคนไตแล้ว คือดังคนไตแล้วท่วงกะสันดินดัน ดานสั่งในสันผูกมา เตรียมห่างเจ้าไสยานบอกเกาต้านจะต่อนั่งพิมพาทั้งละหุ่นบทตาบ่สั่งความนอดีหายมือใบแสสยันกาย มือใบแสสยันกายขั้นปลายขีตีอาสาพามางมานหามกะบ่ฟังจังได้ไปอยู่ยังแคมฟังอโนมา บอกแก่พาสีกับเต่าคืนนอเมื่อบานเป็นตะสงนอสันนาม โอ้ยเป็นตาสงนอสันนาพาสีเอ้ยขันเปืองปีน มาก็ตับแตกเปลี่ยนไตทิ้งอยู่เครื่องทางว่างแต่ในสันในกลับขึ้นเมื่อแจ้งข่าวส่วนวาสีธา เท้าได้ใบงาวเจ้าไปผมนั่งแล้วก้มตัดเกตพระเมาลีมีหมู่เทวดาคอยหลับลองนอผมไว้ ในวันนั้นจาตุลาโลกธาตุน้ำเบาบาทไงตัง วางให้แก่พระองค์เสร็จแล้วโค้งไปอุลุเวลาได้เสนานิคมคมเย็นนอดอนกวงปวงมูปัจจวคีเข่าบำลุงเอ้ย บำลุงเอ้ยขันทุกทาเข้ามาคอยทาใส พามหาว่าเก่าเดิมพระกะจังได้เริ่มทุกขากิริยาไหลเวลาทนถูกจอยพร้อมนอหอมเนื้อกะจังเพื่อไปเขาพอทองเอ้ยของเก่ากินตะเขาให้อ้วนหนังเนื้อดอกซุ้มเย็นพามทั้งหาหลีกเว้นหนีจากพระโคดมว่าบ่สมควรตัดลวงมานนอดีใดพระองค์ไปเศร้ายังโพใสเอ้ยขั้นต้นยา พี่น้องเอ้ยสุชาดากะจังได้ ไปพร้อมนอพระองค์นางก็เลยลงโค้งย่อมือถวายเกตเข้ามาทุกป่าญาติพร้อมถวายให้ลดบ่อนานกะจังกลับเต้าบ้านเดลาโนโพธิสัตว์พระองค์จัดสรรของเครื่องทานเสร็จแล้วแนวใดนั้นเสด็จเดินออกจากบอนเนลันชลาแม่น้ำพระองค์เจ้าได้ลำลิงพระองค์นิ่งลอยบาทอธิษฐานบันดาลอยคอยไปนอเนื้อน้ำพระองค์นำทางเขาโพทองเอ้ยขันของ เก่าธิดามานเล่าเข้ามาน้อมว่าเหนียวใจ พระองค์ได้ขับไล่นอตบตาม พระองค์ได้ขับไล่นอตบตามธิดามารทั้งสามกะเล่านี้นอไปจอยพระองค์ปล่อยใจตั้งทำความเพียรเดือนโดดมันแกงแก้ นำแนว่าต่อยตีพระองค์จังได้จี้กองทัพพญามารบารมีสังหารหมู่มารก็เลยฟงพระองค์ลงใจตั้งความพิจารณาไว้เที่ยงตัดสรุทุกเรื่องเมืองไตดอกไฟบนกายจังสำเร็จพ้นถูกสิ่งโพธิญาณพิสดารหัวคิดโลกคนนอจนงอพ่อควันแล้วเสด็จเดินดอกประกาศศาสนาพาเจ้า เจริญขึ้นว่าแผ่พื้นมาจากได้ก้าวพื้นผ้านิดทั้งสองตาบุตรสาน้ำปองโมสัตนอตูปันพันธิดาน้ำก่อน พันธิดาน้ำก่อนสตุผงขอมา ยืนตั้งภาษาวกขึ้นทางซ้ายว่าแลขวาแล้วจังกลัวขึ้นสู่กรุงกาบินเห็นดูนางพิมพา เห็นดูนางพิมพา ประทับลงนอบนแทนแสนมุเดียละทีเขาทรมานขันหนักหน่วงอยู่เทิงไม่ม่วงแท้ พระองค์เจ้าได้นั่งนอนเตียละทีวอนวายสัพพัญญูขันยืนอยู่ดูเป็นหน้าเงือดงอยไฟน้ำกำลังไหลแล้วจึงได้เสด็จโปรดพระมารดาในดุสิตพาลา เขตดาวว่าดึงกวงกวางมูเทมาพร้อมพระอินตาเห็นแห่โปรดพระแม่เตกี จนได้ว่าสองยานกายจังกับเต้าบ้านเทียบที่เมืองสวรรค์วันประวรณากับแด่เต้าคืนนอกรุงกวงปวงพี่สูสงเจ้าเพียดกันวิวาทเกิดอุบาทความเข่าไผเว้าบ่เสือความพระพุทธเจ้าบ่รวมเลยหลีกหนีไปป่าและไล่หัดถีหมู่พายนอสารสร้างปางนั้นมีลิงเขากับไพศาลสร้างใหญ่หักเอาห้างเพิงได้ ถวายให้แก่พระองค์พระก็เลยลงโค้งย่อมือหับพรบุญ ยังมีนายจุนขะแต่งท่านสุก่อนเนื้อเข้ามาเสียเชิญเจ้าไปฉันบิณฑบาตจังเกิดอาพาธไทยในเนื้อว่าโบมเหลืองพระองค์จำไว้เหลืองใส โอ้ยพระองค์สำเรื่องใส พระอานนท์อยู่นี่ นามเดนอเอาบาดไปเกยน้ำมาให้ดอกเขินกินก็สิสิ้นอายุสังขารมันนิมนต์ไหลที่ บ่มีผู้ใดแจ้งทรงแสดงว่างไว้หลายตำบลเบา บอนพระอานนท์บ่ พระองค์ใดดอกกลับมานพี่น้องเอ๋ยเป็นตาสงนอสันนาน พี่น้องเอ๋ยเป็นตาสงนอสันนาพระโคโดมพนไข่ป่วย นอนเหนามือคำแก้มย้วยย้วยกษัตริย์เศร้าวังวำเงา ยามพอเดินไปเขาเมืองกุสิมเอ้ยนอปากดานบอนนี้ผ่านพาเจ้า ตอนเศร้าว่าเครื่องยาม จังว่าเหลียวนอไปกาม จังว่าเหลียวนอไปกามเมืองกุสิมนาลายสั่งมาแจงอยู่ข้าง คายเด นอ แลเบิ่งขัวแลเบิ่งสายเพียสู่ล้อมแวดระวังยังแต่หมกขันลาสาลีบุตรเจ้าเอาคันโทน้ำเป่าพานนกาบเผาเอาน้ำว่าสวยเคียงเลียงเบิ่งเทวาสันไพ่บนอากาศโลกธาตุแสบเศร้าเขาคุมกะบอปานอาวาสัตโนสุดท้ายทรงนิพพานมรณาตพอพญาตแลนเข้าเคียงเจ้าเมยมโน องค์พุทโธนิพพานแล้ว โอ้ยองค์พุทโธนิพพานแล้วเดือดหกเพลงไกล สว่าง พี่น้องเอ๋ยดูดังดินสีมาเศร้าเสือได้หำให้แปดคำได้เมื่อที่ทำศพกัดสปายืนนบอยู่แคมนอไปเท่าพ่อมาเผาเสร็จแล้วเศร้านครทั้งแปดหมายสิมาโลบแย่งสิ่งสู่ดอกแบงปัน หวังเอาดูกพนันไปก่อนอเจดีกะจังมีกองทัพหมู่พายนอสารสั่งต่างประนำทางเขาเมืองกุสิมตั้งเงาเมืองกุสิมแสบเศร้าเต็มค่ายหมู่ทหารโกนท่านอย่าพามาหามขอยอมเอ้ยนั่นให้แบงแง่งเมืองถาดเขียวแก้วแหวนหอยดอกอยู่เมืองตั้งอยู่เบื้องก่อใหญ่ลังกาแขวบักอ้าบักแง่เศร้ายกหมู่คนประนมไหวสาธุเด้อสาธุ สาธุเด้อขอให้ไปบนเมืองเมืองโคตรเอ้ยขันโลกลวม